นี่ค่ะ นี่เป็นเบาะที่แมวของพวกเราที่เพิ่งจากไปนอนนะคะ เรายังไม่ไม่เก็บ แต่แผ่นแผ่นแรกค่ะ ที่ปูร่าง Little One ค่ะ ก็ ไม่ได้เอามาเพราะ อุ้ม Little One ไปที่ที่ที่เขารับเผาสัตว์เลี้ยงนะคะ ส่วนนั้นเป็นแมวพ่นน้ำซื้อมาเปิดให้ Little One ยังไม่ทันได้เปิดเลยค่ะ Little One สิ้นใจไปก่อน แต่หลังจากนั้นก็เปิดไอพ่นไอน้ำที่นี่เพราะว่าวางร่าง Little One ไว้ตรงตั้งหกคืน มาดูขนม อีกแล้วค่ะ ว่าจะไม่กินก็ก็กินอีกแล้ว แบบเดิม อันนี้ข้างในก็เป็นงา คือบัวลอยน้ำขิงนั่นแหละค่ะ ส่วนนี้เป็นบัวลอยมันเทศ นี่บัวลอยเผือก ส่วนชิ้นเนี้ยค่ะอร่อย ไหนล่ะ ที่เป็นชิ้นกลมใหญ่ เป็นบัวลอยเผือก อร่อย มีเสียงเด็กอีกแล้ว มันจะมีอพาร์ตเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอร่อยค่ะ นี่ เป็นก้อนกลมๆ รู้สึก ค่ะ อันเนี้ยอาจจะอร่อยเป็นเผือกนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ชิ้นเนี้ย ที่ที่เรียกบัวลอยน้ำขิง เพราะมันเหมือนข้างในเป็นงา งาดำ ชิ้นละเหรียญนะคะ สั่งเพิ่มชิ้นละเหรียญ เขาจะไม่มีให้นะ อันนี้ต้องสั่งเพิ่มชิ้นละหนึ่งดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่แวะเข้ามาชม เขาไม่ได้ให้ช้อนมาครั้งเนี้ยเขาลืม เลยใช้นี้มาตัก ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ